กราบนมัสการพ่อท่านค่ะ เอ่อในวาระที่พ่อท่านอายุครบ แปดสิบแปด ปีบริบูรณ์ เราในนามของศูนย์เจาะนะคะ ก็ถือว่า ขอพูดในนามของศูนย์เจาะวิจัย เอ่อ ขอเป็นตัวแทนของที่นี่แล้วกันนะนะคะ คือเราก็ตั้งใจว่า งานของศูนย์เจาะวิจัยเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็ จะพยายามที่จะ ดูแลให้ได้อย่างดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นหลักอันหนึ่งของ ชุมชนปฐมอโศกนะคะ แล้วเราก็เชื่อแน่ว่า งานนี้ จะเป็นงานที่เป็นเป็นงานหนึ่งที่ ช่วยชุมชนแล้วก็ช่วย มีรายได้ในการที่จะ สนับสนุนงานของพ่อท่าน มาตลอดนะคะ คู่กับงานของโรงปุ๋ย ที่นี่ก็จะมีอุตสาหกรรมสองสองแห่งที่เป็นหลักของชุมชนนี้นะคะ เราจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็เราแน่ใจอะว่า งานนี้ก็จะเป็นงานที่ เป็น เป็นความมั่นคงอะนะของของคนในชุมชนนี้นะคะ ก็เพราะท่านไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้นะคะ